เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีโอ้ย สวัสดีเพื่อน โอ้ยใกล้เกินไป โอ้ย จ้องหน้ากันแบบนี้ฉันเขินจังเลย เฮ้ย จ้องอะไรกันนักหนานะเฮ้ย ขยันจ้องหน้าแล้วกันนะ เฮ้ยจ้องหน้าจ้องตา อย่ามองตาได้ไหมนะเธอไม่แก่ อ่ะ อ๋อ แม่มี มีบังคับมุมมองเลยนะไอ้เหี้ยลำบากไหมเนี่ย อ่ะ กูมาหามึงใกล้ๆแล้วอ่ะมองมองมอง แล้วกูจะถอยหลังยังไงฮะ คืออะไร โอ้มีกี่ตัวเนี่ย อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์โอ้โหเห็นยันรูจมูกรูขุมขนน่ะโอ้โห ซูมแบบ เออเฮ้ยซูมแบบขั้นใกล้ขั้นเคียงอือหือเดอะไอ เดี๋ยวแม่งบังคับมุมกล้องเลยนะ โอ้โหมีเอื้อมมือมาด้วย คืออันเนี้ยบังคับมุมกล้องนะผมไม่ ผมไม่สามารถแบบหันได้นะ <coughs> อ่ะ กูจับมืออ่ะ บังคับให้มองหน้า หวัดดีเพื่อน หวัดดี อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แค่อ้ากระโดดอ้ายมองหน้าโอ้ โอ้โหมองกันใกล้ขนาดนี้ จิ้มตาแม่ง อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์ โอ้ยดูมองโอ้ย มองขนาดนี้กูท้องแล้วมั้ง โอ้ย โอ้ย โอ้ยตาโตจัด อะไรวะน่ะมึงต้องการอะไรจากกู เอามากูมาหามึงแล้วกูมาหามึงแล้วโอ้คุณลูกตาเออ อะไรอ่ะ คุณแจเฮียอะไรขยายขนาดนี้วะเนี่ย โอ้ย ทำอะไร อืม โอ้ย โอ้เสียง กระหึ่มจัด อะไรอ่ะเมียมันเหรอ